การใช้เทคนิคนะครับบวกกับการเข้าออเดอร์นะครับวันนี้จริงๆแล้วการเข้าออเดอร์เนี่ย เทคนิคที่คุณทำมานะครับหมายถึงว่า setup ที่คุณ เตรียมมาเนี่ยว่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือโซนเข้าแล้วโซนที่เราต้องเฝ้าระวังเข้าแล้วเนี่ยครับ ต้องพิจารณาที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ทุก time frame มีคนจะถามเยอะนะครับว่าเข้าออเดอร์นี่ใช้ time frame ไหนดีเทคนิคนี้ใช้ เทคนิคนี้เข้า ออเดอร์ที่ time frame ไหนดีนะครับจังหวะที่ตัดสินใจนะครับหน้างานจริงเนี่ยดูทุก time frame ครับ ต้องดูทุก time frame นะถ้า ไม่มีแรงส่งเนี่ยยังไงก็ไม่ไปนะครับยังไงกราฟก็ไม่ไป เทคนิคคือเครื่องมือที่เอาไว้ดูภาพรวมของตลาดว่าความรู้สึกของตลาดนะครับในช่วงก่อนหน้าเนี่ย เป็นยังไงก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์สมมุติว่า3ชั่วโมงก่อน4ชั่วโมงก่อน อาทิตย์นี้ ภาพรวมอาทิตย์เป็นยังไงภาพรวมวันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ภายใน1ชั่วโมงนี้เป็นยังไง ภายใน10 30นาทีนี้เป็นยังไง ภายใน15นาทีนี้เป็นยังไงภายใน5นาทีนี้เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าออเดอร์เนี่ยต้องดูทุก time frame อยู่แล้วครับ ไม่งั้นนะครับคุณเข้าออเดอร์ตาม setup หรือตาม setup ที่คุณ setup มาเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ดูจังหวะตอนที่คุณจะออกไม้จริงเลย มันก็มีสิทธิ์ที่มันจะไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะไป แกว่งไปโดน stop loss ก่อน หรือพอร์ตแตกก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตลาดที่มี leverage สูงเนี่ยเราต้องโฟกัสมากๆนะในการออกไม้หนึ่งครับ